สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองกันนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมไทยเรานะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์นะครับการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะได้สร้างปัญหาบางอย่างนะครับที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นในสังคมไทยเรานะครับซึ่งวันนี้จะมาชวนคุยกันนะเพราะว่า ผมมีโอกาสนะครับที่ไปพูดคุยนะกับเพื่อนฝูงในห้องต่างๆนะได้รับฟังสิ่งที่เขาพูดคุยกัน และประเด็นปัญหาบางอย่างนะครับซึ่งผมมองแล้วว่ากระแสนะของความตึงเครียดนะครับในสังคมมันเกิดขึ้น จากการระบาดนะครับของโควิด -19 ระลอกใหม่ครั้งนี้นะซึ่งมี แหล่งกำเนิดมาจากสถานบันเทิง นะ ต้องยอมรับว่ามีผู้คนนะจำนวนไม่น้อยเลยนะครับมีความไม่พอใจนะครับหรือจะเรียกว่ามีความโกรธนะครับนะ ต่อการแพร่ระบาด ของโควิด -19 ระลอกนี้นะที่มาจากสถานบันเทิง นะแล้วก็มีการแพร่ระบาดที่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมานะครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปนะสืบสาวนะเรื่องราวสาเหตุนะย้อนกลับไปการระบาดนะครับครั้งแรกสุด นะซึ่งยังไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอบายมุข แต่พอมาครั้งที่2นะครับมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะในเรื่องของการ เขาเรียกว่าผิดศีลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง นะสะท้อนให้เห็นนะครับถึง อำนาจนะครับของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับการที่ปล่อยให้มีแรงงานนะครับต่างด้าวเข้ามานะโดยผิดกฎหมายนะครับลักลอบเข้ามาโดยที่เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ทราบไม่รู้เห็น และก็ไม่มีโทษด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจับกระแสได้นะครับหลังจากที่คุยกับหลายกลุ่มนะเพื่อนฝูงนะหลากหลายกลุ่มที่มีทัศนะความคิดเห็นแตกต่างกัน มันความไม่พึงพอใจนะในเรื่องของการบริหารจัดการของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอย่างเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของแรงงานต่างด้าว นะครับเรื่องของอบายมุข การระบาดระลอกถัดมาคือเรื่องของบ่อนการพนัน นะครับที่มีผู้เข้าไปเล่น นะครับแล้วติดเชื้อโควิด -19 จากบ่อนการพนันแล้วไปแพร่ นะ แล้วก็รอบปัจจุบันก็คือมาจากสถานบันเทิง นะครับนะที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขนะครับซึ่งก็ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่พึงพอใจ นะไม่ชอบอกชอบใจ แล้วก็เป็นความโกรธ นะเป็นอะไรที่ซ่อนอยู่ ที่ผมพูดได้แบบนี้เป็นเพราะว่าเมื่อผมพูดคุยกับเพื่อนในแต่ละกลุ่มนะครับหลายครั้งนะครับผมพยายามจะอธิบายเหตุผล นะถึงความเป็น ประชาธิปไตยนะหรือความเป็นนิติรัฐ คือรัฐที่ใช้กฎหมาย นะเป็นรัฐที่จะต้องมีความเคารพในกฎหมาย นะเคารพในอำนาจนะครับนิติบัญญัติ นะครับ แล้วก็อำนาจของ ตุลาการนะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมนะได้รับกลับมาคือเสียงสะท้อนที่ค่อนข้างจะ ไม่พอใจนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่พอใจ อันนี้ผมพยายามอธิบายด้วยหลักการและเหตุผลนะครับของประชาธิปไตย นะที่การบริหารจัดการต้องเป็นไปตามกฎหมายนะเป็นไปตามอำนาจของ กฎหมายนะของบทบัญญัติกฎหมายนะเรียกว่านิติรัฐเป็นรัฐที่ใช้กฎหมาย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความไม่พอใจ นะความที่รู้สึกว่าไม่โอเคนะ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมจับกระแสได้นะครับ ทำให้ผมรู้สึกถึงความตึงเครียด นะครับความรู้สึกเก็บกดนะในอารมณ์ของผู้คนนะครับนะนี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสมานะครับจึงมาชวนคุยกันว่า สถานการณ์ทางสังคมไทยที่น่าห่วง นะครับน่าห่วงคือมันเริ่มเชื่อมโยงสัมพันธ์กันแล้วนะในประเด็นของทางด้าน เศรษฐกิจการเงินแล้วก็การเมืองสังคม มันเริ่มเชื่อมกันอย่างเห็นได้ชัด ว่าเมื่อโควิด -19 ระบาดระลอกแล้วระลอกเล่ามันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเงินกระเป๋าของประชาชนเนี่ย มันฟีบมันแฟบลงนะครับเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยเป็นความเครียดความห่วงกังวล ผมฟังหลายกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่า สัมผัสได้ถึงความเครียดหรือจิตตก ของผู้คนนะครับ แล้วก็กลายเป็นความโกรธนะความที่รู้สึกว่า ไม่ยอมรับ นะไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันปรากฏขึ้นนะครับซึ่งผมพยายามอธิบายด้วยเหตุผล นะว่ามันเป็นลักษณะของการบริหารจัดการนะของระบอบ นะครับที่เรียกว่านิติรัฐคือการบริหารโดยใช้กฎหมาย นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่า คนจะไม่ฟังนะ คนจะรู้สึกว่าไม่พึงพอใจ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องบอกว่าต้องช่วยกันนะมันเป็นสิ่งที่น่าห่วง นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ทางสังคมไทยที่น่าห่วง เพราะว่ากลุ่มคนที่แสดงออกมาถึงความโกรธ นะครับ บางส่วนก็พลิกกลับเป็นความรู้สึกจิตตก นะเป็นความรู้สึกเครียด วิตกกังวล เศร้าหมองนะครับเกิดเป็นความห่วง เรื่องของปากท้องห่วงเรื่องเศรษฐกิจการเงินของตนเอง และถ้าหลายครั้งเนี่ยพยายามพูดถึงเรื่องของการบริหารนะครับตามกฎหมายตามนิติรัฐเนี่ย นะกลับกลายเป็น ทำให้คนเหล่านี้โกรธขึ้นมาได้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องมาจากเรื่องของ นอกจากจะเงินไม่มีแล้วเนี่ยยังคือปัญหาหนี้สินคนไทย นะหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นนะครับในช่วงปี 63 และในปีนี้ปี 64 ที่คาดการณ์ว่า อัตราส่วนหนี้ครัวเรือนนะครับต่อ GDP ไทยจะสูงขึ้นไปถึงประมาณ 91% และเมื่อมีโอกาสฟังข่าวนะครับจากสื่อไทยนี่นะครับวิเคราะห์ถึงทิศทางนะของตลาดแรงงานการจ้างงานของคนไทยนะซึ่งเดือดร้อนนะ ดูเหมือนว่าจะพูดกันถึงทางตันนะในเรื่องของแรงงานไทยนะหนี้สินที่มากขึ้นสูงขึ้น นะมีการว่างงานมาก ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นต้นนะ มันสิ่งต่างๆที่ผมมองและสัมผัสมาในช่วงเวลานี้นะครับนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในช่วงตั้งแต่เมษายนมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับนะประมาณต้นพฤษภาคมเนี่ย ต้องบอกว่าสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ทางสังคมไทยที่น่าห่วง การปะทุนะครับของหินหลอมเหลวลาวาใต้ภูเขาไฟที่ระอุ ผมเคยพูดในเรื่องของ ควันไฟนะครับที่พุ่งออกมานะจากการประท้วงต่างๆนะครับของกลุ่มเยาวชนก็ดีกลุ่มประชาชนที่เห็นต่างนะครับจากการบริหารของรัฐบาลก็ดีตั้งแต่ ก่อนการระบาดของโควิด -19 นะครับก่อนปี 63 ผมบอกว่าควันไฟที่พวยพุ่งออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณ นะถึงความไม่พึงพอใจถึงอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับที่แสดงออกมา มาเรียกร้องนะครับสิทธิเสรีภาพนะครับนะมาแสดงให้เห็นถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินนะครับ นะสิ่งต่างๆนี้มันเป็นควันไฟนะมัน เรียกว่าพวยพุ่งออกมานะเหมือนเวลาภูเขาไฟจะระเบิดเนี่ยนะมันจะมีควันพวยพุ่งออกมา แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์นะครับนะนับตั้งแต่โควิด -19 นะระลอกที่1เนี่ยก็รู้สึกมันยังนิ่งๆอยู่แต่พอมีการแพร่ระบาดในระลอกที่2ระลอกที่3ระลอกที่4ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผิดศีลธรรม เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐ นะเรื่องของบ่อนการพนันนะครับที่ถูกปล่อยปละละเลยและเรื่องของสถานบันเทิงนะครับที่มีการแพร่อบายมุขนะโดยการละเมิดนะครับนะเรียกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเช่นไม่ใส่หน้ากากนะครับนะเปิดเกินเวลาอย่างนี้เป็นต้น ทำให้ขณะนี้นะดูเหมือนว่า ภูเขาไฟนอกจากจะพ่นควันออกมาตอนนี้มันเริ่มจะพ่นประกายไฟนะเป็นหินหลอมเหลวออกมานี่คือสิ่งที่น่าห่วง สัมผัสได้ถึงความโกรธ นะของผู้คนประชาชนนะครับนะที่ มันถูกกดอยู่ นะแต่มันเริ่มระเบิดออกมาตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ และที่น่าห่วงในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาคือเรื่องของการตัดสินคดี นะครับนะที่เป็นข่าวกันนะการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ต่อรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็ยังย้ำว่า ก็มันก็เป็นกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับเป็นลักษณะของนิติรัฐนะแบบไทยนะซึ่งก็คือ ตัดสินนะ แต่ ในสื่อโซเชียลนะครับในกลุ่มต่างๆที่ผมได้พูดคุยต้องบอกว่าโอ้โห มันเป็นความร้อนแรงจริงๆ ร้อนแรงก็จนผมเนี่ยนะครับนะถูก เขาเรียกว่าอะไรฮะถูกสะเก็ดไฟไปด้วยนะถึงความร้อนแรงแม้จะพยายามจะอธิบายถึง ระบบที่เรียกว่านิติรัฐนะครับการใช้กฎหมายนะครับการต้องเคารพกฎหมายการต้องเชื่อกฎหมายเนี่ยแต่ดูเหมือนว่ากระแส นะครับที่ต่อต้านที่เห็นต่างเนี่ยแรงจริงๆนะจึงมาเล่าสู่กันฟังว่านี่คือสิ่งที่ผมห่วง เพราะว่ามันเริ่มเชื่อมโยงทั้งปัญหาประเด็นทางเศรษฐกิจการเงินปากท้องนะของชนชั้นกลางและล่าง และโยงไปถึงเรื่องของประเด็นการเมืองสังคม นะสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ ก็คือเป็นห่วงว่าการปะทุของหินหลอมเหลวลาวาใต้ภูเขาไฟที่ระอุเนี่ยกำลังจะระเบิดออก น่าห่วงนะครับนะก็ต้องบอกว่า ถ้า คนของรัฐนะครับนะมองเห็นสถานการณ์เหตุการณ์เช่นนี้นะ ก็ควรจะหาทางนะครับที่จะดับไฟร้อนนี้นะครับไอตัวการปะทุนะของหินหลอมเหลวลาวาใต้ภูเขาไฟที่ระอุนี้นะครับนะ เพราะว่าถ้ามันระเบิดออกนี่ต้องบอกอันตราย นะครับ เพราะว่า อะไรที่สามารถบริหารงานไปได้นะครับนะให้มันเกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ยดีกว่า นะที่มันจะเกิดการระเบิดออกนะอย่างควบคุมไม่ได้นะซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับต่อรัฐ ต่อประเทศนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น และจับกระแสได้นะเป็นความเครียดความกังวลและสถานการณ์ทางสังคมไทยที่น่าห่วงอย่างยิ่ง จึงเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับขอให้ทุกท่านนี่ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับนะพยายามช่วยเหลือประคับประคองให้กำลังใจกันไปในสังคมไทยนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ